รายการร้องเพลง The Masked Singer ที่หลายคนชื่นชอบ เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมารายการ The Masked Singer ปิดซีซั่น ฉลองแชมป์ The Mask ลูกไทย และประกาศว่า หน้ากากข้าวหลามจะเป็นแชมป์คนสุดท้ายของ The Masked Singer โดยการแข่งขันจะยุติลงแล้ว พร้อมกับประกาศพักเบรกรายการ The Masked Singer และจะมีรายการใหม่มาแทน โดยการฉลองแชมป์ส่งท้าย มีหน้ากากนักร้องที่เป็นแชมป์จากซีซั่นต่างๆ และหน้ากากนักร้องคนอื่นๆ อีกมากมายมาร่วมโชว์อย่างคึกคัก ด้านกัน กันตถาวร พิธีกรรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้อง แฟนๆ คงคิดถึงกันมากแน่นอนสำหรับรายการนี้ ได้ออกมาโพสต์แสดงความรู้สึกเปิดใจหลังจบรายการว่า หวังว่าสิ่งที่พวกเราทำมาตลอด 4 ปีจะสร้างความสุขให้กับคนในทุกๆวันพฤหัสตอนหัวค่ำ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคุณมาตลอด ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา 4 ปีที่ผ่านมาคือความสุขในฐานะพิธีกรของผม ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนั่นเองค่ะ